ลูกค้าต้องการให้หัวหมุดที่ใหญ่นะครับผมเลยออกแบบดีไซน์ให้เป็นหัวหมุดสแตนเลสเป็นน็อตนะครับแต่เป็นมิตินะครับตัวนี้เราใช้วิธีตัดพับแล้วก็เชื่อมเอานะครับให้งานมันดูดีแล้วก็ดูให้ประตูแข็งแรงนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นไม้โอ๊กทองผิวไม้นะครับผมสีไม้จะเหมือนจริงมากเลยนะครับผม ก็ส่วนตัวนี้จะเป็นเปิดปิดด้วยออโต้อัตโนมัตินะครับผมเป็นมอเตอร์อิตาลี1,500 กิโลนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้มอเตอร์ที่ว่ากำลังสูงนิดนึงเพราะว่าประตูเรามีขนาดความกว้างแล้วก็ความสูงนะครับ กับน้ำหนักที่ประตูอยู่ประมาณ500โลนะครับเราต้องจัด รีโมท 1,500 กิโลนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองเปิดปิดด้วยรีโมทนะครับ นี่นะครับออกตัวจะ นิ่มแล้วไม่กระชากนะครับผมจะไหลลื่นนะครับแล้วก็เสียงก็เงียบนะครับผม นะครับ นี่นะครับเสียง ข้อดีของอิตาลีมัน